สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูป๊อปปี้ผ่านวิดีโออีกเช่นเคยนะคะ เทอมที่หนึ่งเนี่ยเราก็ได้เปิดภาคเรียนมาแค่ไม่กี่สัปดาห์เอง เราก็จะต้องเรียนกันผ่านวิดีโอ เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะเด็กๆ อ่ะแล้วก็ปิดเทอมผ่านไปนะคะ พอเปิดเทอมที่สองเนี่ยเราก็ยังคงต้องเรียนกันผ่านวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะกลับมาเรียนในโรงเรียนได้ปกติ คุณครูเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆ น่าจะคิดถึงโรงเรียนมากๆนะคะ เพราะว่าคุณครูเองเนี่ยก็คิดถึงเด็กๆ มากเหมือนกันค่ะอ่าในเทอมที่สองนี้สัปดาห์แรกนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยรู้รอบปลอดภัยนะคะ เด็กๆอ่ะในหน่วยนี้เรามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูคร่าวๆกันก่อนนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้หน่วยการเรียนรู้รู้รอบปลอดภัย ระดับชั้นอนุบาลสามเด็กๆจะได้เรียนรู้ หนึ่ง นิทานคำคล้องจองภัยพิบัติน่ากลัว สอง อัคคีภัย สาม อุทกภัย สี่ วาตภัย ห้า การทดลองการเกิดไฟ หก กิจกรรมสนุกกับตัวเลข และ เจ็ด กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์การพับเรือกระดาษ อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องต่างๆกันนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีนิทานคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ นิทานคำคล้องจองเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าภัยพิบัติน่ากลัวนะคะ เด็กๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ นิทานคำคล้องจองภัยพิบัติน่ากลัว น้ำท่วมไหลหลั่งท่วมฝั่งจมมิด พี่น้องมวลมิตรเดือดร้อนทุกคน อีกทั้งอัคคีภัยไฟร้อนเหลือทน คนขนของหนีไร้ที่อาศัย แรงลมพัดใหญ่ต้นไม้เอนลู่ คนยืนไม่อยู่สับสนอลหม่าน มีภัยพิบัติขาดแคลนอาหาร พวกเราพ้นผ่านด้วยน้ำใจไทย